มีใครกำลังเจอปัญหาการคำนวณ risk reward กันบ้างนะครับ ซึ่งถ้าใครแบบว่าเทรดบน TradingView เนี่ยหรือว่าวิเคราะห์บน TradingView เนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือที่คำนวณ RR ให้อัตโนมัติใช่ไหมครับ แต่ว่าใครที่ใช้บน MT5 เนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีเครื่องมือหรือว่า indicator นะทุกคนจะต้องโหลดเข้ามาใช้งานเองนะครับดังนั้นแล้วมันก็จะยุ่งยากในการคำนวณ RR สักหน่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งใน TradingView เนี่ยทุกคนก็จะใช้งาน indicator อันนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือมันก็จะคำนวณ risk reward ให้เราเลยก็คือตรงนี้นะครับดังนั้นแล้วนะครับคลิปนี้แหละผมก็จะมาแจก indicator ให้กับทุกคนนั่นเองนะครับ คือ indicator นี้เนี่ยก็สามารถอัปโหลดบน MT5 ได้เลยนะครับ มันก็จะคำนวณ RR ให้ทุกคนแบบว่าอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้จะสามารถทำได้ยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆ น่าเชื่อถือเนี่ยหรือว่าท่านไหนที่เป็นมือใหม่ยังไม่มีบัญชีเทรดเนี่ยสามารถเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ HFM ได้นะครับก็จะเป็นโบรกนี้นะครับซึ่งโบรกนี้นะครับก็จะมีประเภทบัญชีทั้งหมด 4 ประเภทนั่นเองนะครับแต่ที่ไฮไลท์เด่นๆเลยเนี่ยก็จะเป็นบัญชีโปรนะครับซึ่งการฝากเนี่ยก็จะฝากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 เหรียญนะแต่ว่าทุกคนจะได้ spread ที่ต่ำมากนะครับมันก็จะเหมาะกับคนที่ชอบเทรด scalping เทรดสั้นอะไรเงี้ยมันนะครับมันก็จะได้ต้นทุนที่ต่ำลงด้วยนะครับซึ่ง spread เนี่ยที่ผมเทรดมาเนี่ยทองคำจะอยู่ที่ 13นะครับแล้วก็คู่เงิน GJ ก็จะอยู่ที่ 7 แล้วก็คู่เงิน GU อย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ 6 นะครับก็จะเป็น spread ที่คงที่นะครับหรือว่าใครอยากจะได้แบบ spread เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยทุกคนก็สามารถเทรดบนบัญชี zero ได้นะครับแต่ว่าก็จะมีค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับซึ่งการเปิดบัญชีนะครับทุกคนก็สามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับแล้วทุกคนก็กดคลิกลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับการคำนวณ RR นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยอาจจะคำนวณบน TradingView เป็นซะส่วนใหญ่เนาะนะครับเนี่ยก็จะเป็น indicator นี้นะครับเนี่ยก็จะเป็น tools อันนี้ ในการคำนวณ RR เนี่ยทุกคนก็หาจุดเข้าจุด SL นะครับจุด TP เงี้ยมันก็จะคำนวณ RR มาให้อัตโนมัติเลยก็คือตรงนี้นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่า เวลาเราอยากจะวิเคราะห์บน MT5 เงี้ยเรามันคือมันไม่มี indicator ที่คำนวณให้อัตโนมัตินะครับแต่ว่าจริงๆมันก็มีวิธีก็คือการใช้ Fibonacci นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนค่าอะไรตรงนี้แหละนะครับมันสามารถทำได้นะครับแต่ว่าวันนี้แหละนะครับผมก็มี Indicator RR Risk Reward Ratio มาแนะนำนั่นเองนะครับก็จะเป็น Indicator นี้นะครับซึ่งการโหลดนะครับทุกคนก็สามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างบนช่อง description ได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้นั่นเองนะครับมันก็จะลิงก์มาที่ Google Drive นั่นเองนะครับซึ่งทุกคนก็โหลดไปไว้ในเครื่องนะครับ ซึ่งหน้าตาของ Indicator เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูก็จะเป็นประมาณนี้ Risk Reward Ratio Indicator นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งการวิธีติดตั้งเนี่ยก็จะง่ายมากนะครับทุกคนก็โหลด MT5 มานะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา MT5 ของผมนะทุกคนก็เข้าไปนะครับนี่พอกดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ไปที่ไฟล์ด้านบนซ้ายมือนะครับแล้วก็มาเลือกที่ Open Data Folder นะครับ นี่ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็มาเลือกที่โฟลเดอร์ MQL5 นะครับ เนี่ยก็จะเป็นโฟลเดอร์นี้ แล้วก็กดเลือก Indicator นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ Copy ไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ risk reward ratio ก็ copy ไปแล้วก็ไป paste ลงในนี้นะครับ นี่ก็ paste ไป นี่เพียงแค่นี้ก็สามารถใช้งาน Indicator ได้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมแปะไฟล์ไปแล้ว ก่อนที่จะใช้งานไฟล์ได้เนี่ยทุกคนก็ต้องปิดโปรแกรมไปก่อน นะครับ แล้วค่อยเปิดโปรแกรมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็กดมาอีกที การเรียกใช้งานเนี่ยทุกคนก็ มาเลือก Indicator ตรงนี้ก็ได้นะครับ Insert นะครับ แล้วก็เลือก Indicator แล้วก็เลือกที่ Custom นะครับ แล้วก็เลือกหาชื่อที่เราพิมพ์ชื่อไว้ก็คือ Risk Reward Ratio นะครับ แต่ถ้าไม่เจอเนี่ย ถ้าไม่เจอตรงนี้ทุกคนก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมหาก่อนเจออยู่นะครับนี่ตรงนี้ ล่างสุดเลย หรือว่าทุกคนเลือกตรง Navigator ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยทุกคนมากดคลิกที่ View ด้านบนนี้ แล้วก็เลือก Navigator ตรงนี้ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ชื่อ Indicator ก็อยู่ตรงนี้ ทุกคนก็กด ดับเบิลคลิกไป แล้วก็กดโอเค นี่แล้วมันก็จะขึ้นลักษณะประมาณนี้ นะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ย ถ้าทุกคนอยากจะซื้อใช่ไหม อยากซื้อก็กดลองไป นี่มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับ ถ้าอยากจะลบนะครับ ลบก็กด reset เดี๋ยวผมจะลอง วิธีการใช้งานก่อน ถ้าผมอยากจะซื้อใช่ไหมผมกดลองนะครับ จริงๆมันปรับขนาดไม่ได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันปรับยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันปรับความใหญ่ความกว้างไม่ได้นะ ทุกคนอาจจะต้องซูมออกเอา นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆผมไม่แน่ใจว่าจะทำให้มันเล็กลงได้ยังไงนะ แต่มันก็ ใช้พอใช้ได้อะฮะถ้าสมมติว่าผมจะเข้าราคาที่ 1957.46 เนี้ย แล้วผมตั้ง SL เท่านี้ นะครับ เนี่ยมันก็จะคำนวณ risk reward ให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ตั้ง TP ด้านบนเนี้ย นะครับ เนี่ย risk reward ก็อยู่ที่ 2.70% นะครับ หรือว่า 1 ต่อ 2.70 ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยก็จะ สะดวกสบายนะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยผมเชื่อว่า น่าจะมีหลายคนที่วิเคราะห์บน MT5 นะ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะวิเคราะห์ที่ TradingView นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยผมก็อยากจะคำนวณแบบว่าวิเคราะห์ต่างๆใน MT5 บ้าง แต่จริงๆมันก็ต้องใช้เนี่ย ผมชอบใช้เครื่องมือนี้มากนะครับ ให้มันคำนวณ RR ให้นะครับ ดังนั้นแล้ว Indicator เนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นประโยชน์ แล้วก็ให้ความสะดวกสบายเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าจะลบก็กด reset ไปเนาะนะครับ แต่ถ้าจะ short ก็กดตรงนี้ นี่ แล้วเราก็เลื่อน TP ไว้ด้านล่าง แล้วก็ SL ด้านบน มันก็จะคำนวณ RR ให้อัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับ ถ้าจะลบก็กด reset ไปเลยนะครับ ในการใช้งานก็จะง่ายแค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวอีกเรื่องนึงนะครับ ผมจะให้ทุกคนดู spread นะเนี่ย spread ของโบรกเกอร์ HFM นะครับ ก็จะอยู่ที่ 13 นะ ถ้าเป็นทองคำนะครับ มันก็จะมีชื่อว่า XAU USD B นะครับ ทุกคนจะต้องเลือกเป็น B นะ แต่ถ้าเป็น XAU ธรรมดาเนี่ย มันก็จะ spread สูงนะครับ ทุกคนต้องเลือกเป็น B ก็จะเป็นบัญชีโปรนะครับ อย่างเช่นคู่ GU เนี่ยก็ spread อยู่ที่ 6 ก็จะเป็น Fixed Spread นะ ก็จะเป็น 6 เท่านั้นนะครับ ก็จะ stable เลยนะครับ สำหรับการโหลดการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ในส่วนของ MT4 นะ คือ MT4 เนี่ยผมหาไฟล์แบบว่า RR ไม่เจอนะ เดี๋ยวยังไงถ้าผมเจอไฟล์ RR เมื่อไหร่เนี่ยของ MT4 เนี่ยเดี๋ยวยังไงผมก็จะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คลิปสั้นหน่อยนึงนะครับ ถ้าใครสนใจ Indicator แบบว่า RR Risk Reward เนี่ยก็สามารถกดคลิกโหลดบนลิงก์ด้านล่างไปที่ Google Drive ได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานแล้วก็วิธีติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ